สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้ Paa Muakdang ก็ยังพาเพื่อนๆมาชมหลานๆทั้งหกอีกตามเคยนะคะ แต่คลิปนี้มีเรื่องบางเรื่องเกิดขึ้นค่ะเพื่อนๆ Paa Muakdang ขออยากให้เพื่อนๆสังเกตดูน้องหมาทั้งหกตัว จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เป็นสีเทาสีเทาชัดเจนเลยเห็นไหมคะ เดี๋ยว Paa Muakdang จะบอกตอนท้ายว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้องหมาสีเทาขาวตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็เริ่มตั้งแต่วันก่อนที่แม่ทองดำเขาเริ่มใจอ่อน ให้พ่อทองแดงเข้ามาช่วยเลี้ยงลูก พ่อทองแดงเขาก็จะโดดเข้าโดดออกเป็นว่าเล่นค่ะเพื่อนๆ เขาก็เหมือนผู้ชายทั่วไปที่อยากเลี้ยงลูกแต่เลี้ยงไม่เป็น ทำลูกแรงๆ นั่งทับลูกบ้าง เหยียบลูกบ้าง ตามประสาผู้ชายที่ไม่รู้จักระมัดระวังตัวเองค่ะเพื่อนๆ Paa Muakdang เห็นแล้วก็เป็นห่วงมาก ก็คอยออกมาเช็คมานับ ว่าเด็กทั้งหกตัวยังอยู่ครบไหม ยังแข็งแรงยังดิ้นดุกดิกอยู่ไหม หรือว่ามีตัวไหนตายไปหรือเปล่า <laughs> คือกังวลมากค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวแม่เอาเดี๋ยวเอาตัวดำออกมา ตัวดำเองทำไมนอนอย่างท่านี้ ไอ้ดำ ไอ้ตัวเล็ก อ๋อ หัวอยู่นี่อ่ะ โอ้ย ให้แม่สู้นะลูกมึงนั่นน่ะ อืม ก็ ต้องคอยเช็คคอยดูค่ะ เพราะว่าเขายังไม่ลืมตา เขายัง ไม่พ้นขีดอันตรายค่ะเพื่อนๆ เขาอาจจะตายตอนไหนก็ได้ เพราะว่ายังตัวเล็กมาก และพ่อทองแดงก็โดดเข้าโดดออก แล้วตอนนี้เราห้ามไม่ได้ด้วย พอเราจับแยก Paa Muakdang เอาทองแดงไปล่าม ไปล่ามโซ่ไว้แยกออกไป เขาก็จะเห่าจะหอนร้อง <laughs> ทุรนทุรายเขาไม่ยอมค่ะ ก็ต้องปล่อยให้เขากลับมาช่วยกันเลี้ยงลูกเหมือนเดิมค่ะเพื่อนๆ คือมันเป็นความเสี่ยงสูงมากที่ว่าตัวใดตัวหนึ่งอาจจะโดนทับตายได้ทุกเมื่อเลยค่ะ เด็กๆเขาก็นอนแบบตามสบาย แล้วพ่อเขาก็โดดเข้ามาก็นอนทับวึบนั่งทับวึบอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ หวาดเสียวมากค่ะ อ้าว ไอ้ ไอ้ตัวนั้นหลับหรือตายน่ะ นอนโดนทับไม่กระดิก อ๋อ ยังดุกดิกอยู่ อ้าว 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 ลิ้นจุกปากตายหรือยังเนี่ย หืม เอา เอา โดนถีบ เอา ไหนไหนดูสิ หนูทำไมทับเพื่อนน่ะลูก หนูทับพี่เขานะ พี่เขาตายหรือยังคะ โดนทับ กระดุงดิง อะ ดุกดิกได้ไหม ดุกดิกได้อยู่ ยังไม่ตาย อะ ดมตูดกัน ช่วงนี้อากาศกลางวันร้อนด้วยค่ะเพื่อนๆ ทองดำนอนให้ลูกกินนมนี่เสียงหายใจแบบ เอ่อ ยังไงอะ เสียงหายใจแรงๆแบบเสาหาบหาบแบบคือร้อนจัด Paa Muakdang ก็ต้องเอาผ้าชุบน้ำเย็นๆมาเช็ดตัวให้แม่เขา เขาจะได้ไม่ร้อนมาก แล้วพอลูกเขากินนมเสร็จก็เอาผ้าชุบน้ำเย็นปูให้เขานอน ไม่งั้นก็พากันร้องคางเง้งเง้งเง้ง เพราะว่าอากาศมันร้อนเด็กก็นอนไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ทุกอย่างกำลังเริ่มไปได้ดีอย่างสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆ เด็กๆทั้งหกดูดนมเก่งเริ่มแข็งแรงเริ่มตัวอ้วนจ้ำม่ำ Paa Muakdang ออกมานับออกมาเช็คทีไรก็กินนมดิ้นดุกดิกครบหกตัวเหมือนเดิมเหมือนเดิม เรากำลังชื่นใจกำลังเริ่มมีความสุขกำลัง happy enjoy กับน้องหมาทั้งหกเลยค่ะ แต่แล้วในที่สุด เรื่องเศร้าสลดก็เกิดขึ้นกับครอบครัวน้องหมาจนได้ค่ะเพื่อนๆ เหตุเกิดเพราะไอ้พ่อทองแดงจอมซนนี่แหละ มันโดดเข้าโดดออก แล้วมันก็มานอนทับลูกตัวเองตายค่ะเพื่อนๆ
เออ ตอนช่วยกันทำแล้วก็ช่วยกันเลี้ยงลูก เอา เออ เอา เออ จะทับลูกตายไอ้ทองแดงมึงอะ
เมื่อกี้ทองแดงนั่งทับลูกตัวสีน้ำตาลอยู่ค่ะทุกคน พอเขาลุกออกไปถึงได้เห็น แต่โชคดีที่ตัวนี้ไม่ตาย ตัวที่โชคร้ายคือตัวนี้ค่ะเพื่อนๆ เช้าวันรุ่งขึ้น Paa Muakdang ตื่นเช้ามา ก็มาเช็คเด็กๆทั้งหกอีกตามเคย ปรากฏว่าน้องตัวสีเทาตัวนี้ค่ะ นอนไม่หายใจไม่กระดุกกระดิกแล้ว ตอนนั้น Paa Muakdang ทั้งตกใจทั้งเสียใจทั้งโมโห ก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปไม่ได้ถ่ายวิดีโอในสถานการณ์ตอนนั้นไว้ค่ะเพื่อนๆ ก็เลยมาถ่ายให้เพื่อนๆดูหลังจากที่มั่นใจแล้ว คือหลังจากที่ตั้งสติได้แล้วนะคะ
ทองเทาเอ้ย เดี๋ยวแม่เอาไปฝังนะลูกนะ แม่ไปฝังไว้ตรงต้นมะนาว ให้หนูไปเกิดใหม่นะลูกนะ ไปเกิดใหม่ในภพภูมิที่ดีกว่าเดิมนะลูก เกิดมาได้ สามสี่ วันยังไม่ได้ลืมตาดูโลกเลยลูกเอ้ย โดนพ่อแม่นอนทับตาย ดูสิสงสารมากเลย เดี๋ยวแม่เอาไปฝังนะลูกนะ หนูไปเกิดใหม่นะลูก ทองเทา ไปเกิดใหม่นะลูกนะ อืม ไอหมาน้อยอ้วนปุ๊กลุกของแม่ แม่เอาไปฝังนะลูกนะ คนเก่งนะ
สงสารเหลือเกิน แต่เราก็ต้องตัดใจค่ะเพื่อนๆ คิดซะว่าเป็นธรรมชาติของสัตว์
ปล่อยลูกลูก ลูกตายแล้ว ลูกนอนแข็งแล้วนะลูก แม่ต้องฝังแล้วนะ ทองดำเอ้ย ปล่อยลูกได้เลยลูก หนูพากันนอนทับลูกจนตาย แล้วตอนนี้จะมาดมมาเลียอะไรอ่ะลูก หืม ลูกตายแล้วจนแข็งแล้วนี่ ทองเทาเอ้ย แม่จะฝังหนูตรงต้นมะนาวนะลูกนะ หืม แต่หนูไม่ต้องอยู่ตรงนี้ก็ได้นะลูกนะ วิญญาณหนูไปผุดไปเกิดในภพภูมิใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะลูก ไปเกิดใหม่นะลูกนะ ไปเกิดใหม่ในภพภูมิดีกว่าเดิม ตรงนี้หนู หนูมาให้แม่ได้ชื่นใจแค่ไม่กี่วันนะลูก โอ้ย สงสารจังเลยลูกเอ้ย ไม่เป็นไรนะลูกนะ ไปเกิดใหม่นะ ทองเทา